สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านชาวเกษตรกรนะครับ มาดู การติดตาดอกนะครับทาบกิ่ง กล้ายางพารานะครับ ที่เอาโสมแดง ของเรามาใช้นะครับ เรามารู้จักกับเจ้าของสวนเลยครับ ว่าเขาทำกันยังไงนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับหน้าหน้าเอาโสมแดงมาพ่นยางสวนนี่แม่นบ่
แม่นจ้ะ
สวนข้างหน้าเนาะ
จ้ะ
ครับ อันนี้คือต้นยางที่ที่พ่นโสมแดงแล้วแม่นบ่
จ้ะ
อันนี้คือทาบตากิ่งอะไรแม่นบ่
ทาบแล้วจ้ะ
ครับเอาหน้าลองบอกสู่ฟังอยู่ว่า อ่าพ่นโสมแดงไปจะครั้งแล้วแล้วก็ อ่าพิธีการทาบตาจริงแล้วก็จะโดนบันไดจะได้ทรงนะครับ
กาพ่นโสมแดงไปสองเทือ อันนี้เขาทาบกิ่ง เอ่อทาบกิ่งนี่กะประมาณประมาณยี่สิบห้ามือยี่สิบห้ามือเขาก็เปิดพลาสติกออก เปิดพลาสติกออกก็ประมาณสี่สิบมือเขาก็ตัดขายได้ ถ้าถ้าเป็นตาเขียวแผ่นตาเขียวแบบนี้เขาตัดขายได้สี่สิบสี่เอ่อยี่สิบสามสิบมือเขาก็ขึ้นได้ ถ้าเป็น
อืม
ถ้าเขาสิเลี้ยงชัดขายได้ได้ชัด ได้ชัดหนึ่ง เต็มพร้อมปลูกสี่เขากะสี่สิบห้ามือ
อ๋อครับ อันนี้ยางจักเดือนแล้วครับนี่
อันนี้ยางได้ สี่เดือนห้าเดือนนี่จ้ะห้าเดือนได้เปลี่ยนพันธุ์
อืมเขาเขาก่อนที่ส่งเขาต้องตัดแม่นบ่
ตัด ถ้าทรงตาเขียวกะสามสิบห้ามือตัดช่วงนี้จ้ะ
ตัด
ถ้าทรงเป็นยางชัดสี่สิบห้ามือก็ต้องเลี้ยงไว้ให้มันขึ้นแตกชัดออกหมองตา
อืม
มันมันสิแก่สมบูรณ์แบบใบแก่เขียวแบบนี้พร้อมปลูก
อืมนี่ถือว่าสมบูรณ์เนาะ
ขึ้นได้จ้ะ จ้ะ
นี่คือพ่นโสมแดงไปจักครั้งแล้วครับนี่
ตองจ้ะ
โสมแดงสองครั้ง
จ้ะ
ครับใบมันก็งามเนาะ
ใบมันก็งามมันฟื้น
งาม งามโอเคอยู่มันเปื่อนแต่ก่อนมันบ่ดีจังซี่แม่นบ่
แต่ก่อนมันก็บ่เป็นสีมันใบเหยาะใบหยิกใบหยอง
ก่อนที่เอาโสมแดงมาใส่แม่นบ่
จ้า
อ๋อ ครับ นี่คือเจ้าของสวนนะครับอ่า
ค่ะอันนี้ก็ รับ
ครับ
รับมาจำไว้แล้วค่ะ รับจองไว้แล้วสองหมื่นต้นจ้ะ
อืมเขาสั่งแล้ว
เขาสั่งแล้วสองหมื่นต้นจ้ะ
อ๋อนี่ครับใส่โสมแดงฉีดพ่นเนาะ
อ๋ออันนี้ก็ ถ้าเป็นตาเขียวก็สิบบาทจ้ะตอนตอนรับมาจำค่ะถ้า
อืม
ถ้าเป็นยางชัดพร้อมปลูกก็ ยี่สิบบาทจ้ะ
อืมราคาของของตัว
จ้ะ
อ๋อนี่งามอยู่แบบนี้คืออยู่ ใบงามอยู่ ครับมีพ่นโสมแดงจะครั้งครับนี่
สองจ้ะ
ครับเอาลองพาชมดูครับว่ามันเป็นได้หลายหลายต้นดู เบิดมีเล็กต้นครับนี่
ห้าหมื่นต้น
หลายมือต้น โอ้ นี่ครับ ชัดเจนครับนี่คือเจ้าของสวนเป็นภาพเบิ่งนะครับเด้อ เป็นใส่โสมแดงเข้านะครับโสมแดงอะมิโน เป็นโสมแดง แบบน้ำนะครับฉีดพ่นนะครับเข้ามาติดตาม ติดตามผลงานนะครับของโสมแดงนะครับ
อันนี้คือต้นบ่ทันได้เปลี่ยนพันธุ์จ้ะต้นนี้
เออบ้านในถาบจริง
บ่ทันได้ขาดจริง
แต่เป็นคนละรุ่นกันเนาะ
นี่นะ
อืมอันนี้ท่านในถาบจริง
บ่ทันได้ขาดจริง
ครับเป็นคือคนโหดมันเห็นบ่
จ้ะ นี่มันมันยังเป็นต้นพื้นเมือง
อืม อันนี้ทาบแล้ว
ตรงข้างหน้าที่ท้ายมามีพลาสติกนั่นคือทาบกิ่งแล้วจ้ะเตรียมพันธุ์แล้ว
ครับ อืมนี่ครับ เบิ่งเด้อครับเด้อ ครับ ถ้าให้จักเปอร์เซ็นต์ถ้าพูดถึงการใส่โสมแดงเฮาฉีดพ่นนี่โอเคบ่ความรู้สึกของการใส่ที่ใส่มาใส่มาเทียกับสองเทีย
สองเทียกะว่ามันโอเคอยู่จ้ะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์จ้ะ
ครับ ครับก็สิลองทดใส่ไปเรื่อยๆเนาะให้มันฮู้ว่ามันสิเต็มร้อยมื้อใดเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ครับผมอ่า ก่อนอื่นขอขอบคุณครับบริษัทพอลินาเน็ตเวิร์กที่ผลิตโสมแดงนะครับชีวภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สินค้าดีๆนะครับให้เกษตรกรใช้และขอขอบคุณเจ้าของสวนนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆนะครับกับทีมงานโสมแดงครับผม อ่า โอกาสดีๆที่ทำได้เลยครับ โสมแดงรู้จักไม่รู้จนใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีสวัสดีครับ